โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามใน ไอ จี นะครับ เข้าไปที่เว็บเดิมเลยครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ซี เอส นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือจะพิมพ์ตามก็ได้นะครับ เว็บแรกนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้ามาเราจะเจอหน้านี้นะครับ ถ้าใครมีรหัสผ่านก็ลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกผมจะมาสอนนะครับ อ่า ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ อีเมลของเรานะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนึงครับ แล้วก็ติ๊กสองอันนี้นะครับ ติ๊กไปเลยแล้วครับ แล้วกดสมัครสมาชิกนะครับ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ รหัสที่เราเพิ่งสมัครไปนะครับ เรากดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย โอเคครับ หน้าแรกมันจะอยู่ที่หัวข้อคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เจอเราจะเจอคำว่าหมวดหมู่นะครับ นะแพลตฟอร์มก็จะมีหลายแพลตฟอร์มครับ Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ มีมากมายนะครับ เราวันนี้เราจะมาปั๊มผู้ติดตามนะครับ เราเลือกไปที่ ไอ จี นะครับ กดอันแรกเลยได้นะครับ นี่นะครับ ผู้ติดตามนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่านรายละเอียดก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่หน้า ไอ จี ของเรานะครับ โอเคครับ แล้วกดคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก๊อปลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ แล้วกลับไปที่เว็บเดิมนะครับ วางลิงก์ไม่ได้เลย ปึ๊บ ปริมาณนะครับ ผมจะเอาสักห้าสิบแล้วกันนะครับ ห้าสิบ follow นะครับ ค่าบริการนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าสำเร็จครับ ระบบได้รับการคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ทางเว็บจะทำการปั๊มให้อัตโนมัตินะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ อันนี้คือที่ผมซื้อไปนะครับ ก็ถ้าสำเร็จแล้วมันจะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราดำเนินการคือกำลังแบบดำเนินการอยู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับ นี่ช่องทางการเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางนะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็บริการของเรานะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นมากมายครับจากเว็บนะครับ ก็ Facebook นะครับ เพิ่มกดไลค์นะครับ ใช้ได้ทุกรูปแบบทันทีรวดเร็วนะครับ ก็ดูตามนี้ครับ เรทราคาก็ตามนี้ครับ ดูรายละเอียดได้ที่ด้านหลังนะครับ นี่คลิกได้เลย อ่านด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้บ่อยสามารถติดดาวไว้ตรงนี้ได้นะครับ จำหัวข้อไว้ ต่อไปจะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ สำหรับใครที่จะทำก็เลือกไทยบาทนะครับ ใส่ username นะครับ password เรานะครับ ยืนยัน password อีกทีนึงครับ เรทราคาก็ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ส่วนแนะนำเพื่อนนะครับ จะเป็นลิงก์อันนี้นะครับ ถ้าเราส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ย หารายได้เสริมให้กับตัวเองนะครับ เพื่อนเข้ามาสมัครเงี้ย เราก็ได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปสำหรับใครมีปัญหานะครับ เราสามารถติดต่อแอดมินได้ที่หัวข้อติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวช่วยเหลือนะครับ สำหรับใครเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลด ขอยกเลิกนะครับ พิมพ์เรื่องไปครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตั๋วได้เลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรามาดูที่หน้า ไอ จี ของเรากันเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเรากดรีนะครับ โอเค ขึ้นมาขึ้นมาสิบเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปตอนแบบขึ้นเต็มเลยนะครับ ยอดมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ รีเรื่อยๆครับ สำหรับใครใจร้อนก็ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ยอดมันก็จะทำการขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็ครบ ที่เราสั่งเท่าที่เราสั่งซื้อไปนะครับ เนี่ยมายี่สิบหกแล้วครับ ครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมไป ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ